แล้วก็นำไก่ลงไปเลยนะครับ500 กรัม ตามด้วยเนยขาวนะครับ หรือว่าไขมันพืชนะครับ ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของหมูเลยนะครับ เป็นอาหารแบบฮาลาลนะท่านผู้ชมนะ เรานวดไก่กับเนยให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันแล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นรสชาติครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยครับ ตามด้วยเกลือครับ ผงปรุงรสครับ นวดรสชาติให้เข้ากันก่อนนะครับ กับ ตัวเนื้อไก่ของเรานะครับ พอรสชาติเข้ากันแล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นรากผักชีของเรานะครับ ต้นหอมนะครับ ซอยพอหยาบๆก็ได้นะครับ อย่าให้ละเอียดมากนะครับ นวดซ้ำนิดนึงครับ แป้งมันนะครับ พริกไทยป่นนะครับ ตามด้วยน้ำมันงานะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ นวดซ้ำครับ